สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่น่ารักทุกคน มื้อนี้ Madee MeesukPlus พาพี่น้องมาเบิงทุ่งดอกคาโนล่าเด้อค่ะพี่น้อง ดอกคาโนล่าที่เขามาทำน้ำมันพืชค่ะ คล้ายๆกับดอกผักกาดบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง เบิ่งลมดู ลมแรงแรงค่ะพี่น้อง เย็นนำ เบิ่งท้องฟ้าบ่มีแดดเลยค่ะ ตอนนี้อากาศ สิบเอ็ด องศาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยงาม เหลืองเต็มทุ่งเลยค่ะพี่น้อง เอาวิวสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็มีภูเขานำค่ะ ไปมองไปไกลๆ ดอกคาโนล่านี่ อ่า เขาจะปลูกไว้ทำน้ำมันเนาะค่ะเนาะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันใช้สำหรับทำอาหารนี่ล่ะค่ะ สวยงาม บนภูเขาสูงๆอ่ะ ถ้าได้ไปนั่นจะชมวิวสวยงามค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อากาศบ่ดีก็เลยบ่ได้ไป ฝนตกเป็นบางเวลา แล้วก็ลมมาเป็นบางครั้งค่ะ แต่ว่าใบก็คล้ายๆผักกาดผักคะน้านะคะ ใบผักอันนี้ ยอดอ่อนมันก็กินแซ่บค่ะพี่น้อง เอามาผัดก็ได้ เอามานึ่งก็ได้ค่ะ ข้างๆไปทางนั้นจะเป็นทุ่งข้าวเนาะค่ะ เขียวๆไปตอนนั้น เป็นทุ่งข้าว เป็นทุ่งข้าวสาลีค่ะพี่น้อง ที่เขาไว้ทำแป้งทำขนมปังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดู ตอนนี้ก็ยังลมอยู่ค่ะพี่น้อง เบิดมื้อละมื้อนี้ อากาศแบบนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมทุ่งดอกลับเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีความสุขทุกคนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งความสุขความงามของดอก ดอก ดอกลับค่ะ ดอกที่ไปทำน้ำมันพืชค่ะ อันนี้ก็คือจะกลับบ้านเนาะค่ะ เบิ่งดนบ่ได้มันหนาว นี่ค่ะ ข้างทางกำลังเขียวด้วยทุ่งข้าวเลยค่ะ อันนั้นก็เป็นดอกลับคือกันค่ะ ทางนี้เอิ้นดอกลับเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็คือเม็ดฝนเริ่มลงมาแน่แล้วเนาะค่ะเนาะ เดินทางกลับบ้านค่ะ ฝากพี่น้องให้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Madee MeesukPlus แหน่เด้อค่ะเด้อขอให้มีความสุขทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ขอให้เป็นเพื่อนกันยาวๆไปค่ะพี่น้องดูแลกันไป ผู้ใดเข้ามาแล้วถ้าไปช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่บ่ทันละมาก็เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อค่ะมาให้กำลังใจมากดติดตามให้แหน่แล้วค่อยพบพ้อกันในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีสุขสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยสุขคนสวัสดีค่ะ